กลับคารวะมายังมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Motobike Solo Thailand by น้ำหมอกนะครับผมคุยกันสบายๆไลฟ์สไตล์นะครับผม ตามภาษาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝูงๆนะครับลุงลุงป้าน้าน้าอาอา น้องนุ่งนะครับผม ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็มาใคร ท่านผู้สนใจทั่วไปนะครับผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ
อาจมีภาพเสียง
ครับ
หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง
ตอนนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับสารพันสาระนะครับ
เพศและการใช้ภาษา
ยุทธการสองล้อเครื่องในสยามประเทศนะครับต่อจาก
ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ
ตอนที่แล้วเนาะตอนที่แล้วญี่ปุ่นกำลังจะ ยกพลขึ้นบกนะครับผม มาถล่ม มาแย่งพื้นที่ของค่ายยุโรปที่มีอยู่ก่อนนะครับผมตามเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปตอนที่แล้วนะครับเป็นยุค สงครามนะครับจนกระทั่งยุคหลังสงครามนะครับผมรถเครื่องยุคแรกเนี่ยหลังสงครามนี่ที่ ญี่ปุ่น ยกพลมาทั้งสี่ค่ายนี่จะเป็นรถนำเข้าทั้งหมดนะครับพี่น้องเป็นรถนำเข้าเม็ดเรียกว่า Made in Japan ทั้งดุ้นนะครับยกลงน้ำลงเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมา ขึ้นบกที่ สยามประเทศของเรานี่แหละครับผมหลังจากนั้นพอได้ยึดพื้นที่ได้แล้วสี่ค่ายญี่ปุ่นเองก็เริ่มลุยกันแล้วครับ ลุยกันก็สู้รบกันเองนะครับซามูไรฟันซามูไรชงเจ๊งชงเจ๊งชงเจ๊งแล้วครับพี่น้อง ครับผมยุคแรกๆก็เป็นยุค เก่าก่อนนั่นก็เรียกว่าเป็น Made in Japan อย่างที่บอกนั่นแหละครับผม เป็นรถ ยังไม่มีฐานการผลิตในบ้านเรานะยุคแรกยุคแรกๆจริงๆนะครับรถรุ่นเก่าอย่างเช่น Honda ครับพวก พวกตระกูล ซี เก้าห้า ซี เก้าสอง ซี เจ็ดสอง ซี ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที อะไรพวกนี้ Yamaha ก็พวก วาย เอ วัน วาย แอล ทู อะไรก่อนที่จะมาผลิตในบ้านเรานะ Suzuki ก็มีพวกอ่า รุ่นเก่าๆ ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับของ Suzuki ของคาวาก็มีนะครับสมัยเก่าก่อนนะครับก็เป็น เรียกว่าส่งข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามน้ำข้ามทะเลลงเรือมาแล้วครับขึ้นบกที่สยามประเทศนะครับ ยุคที่สู้รบกันจริงๆที่เป็น เป็น เป็นเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อก็หลังจากที่มีฐานการผลิตในบ้านเราแล้วนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
ประมาณปีสองพัน
สิบแปดปีขึ้นไป
ห้าร้อยเจ็ด
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
ห้าร้อยแปดได้ครับผมขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมานะครับ
ความรุนแรงเพศ
ยุคนั้นจะมีเริ่มมีการผลิตรถในบ้านเราแล้วนะครับ
และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยุคแรกนั้นก็ยังไม่มีอะไรอ่ะ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
ก็เป็นการนำเข้ามาขายแค่นั้นเองนะครับ
สิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำ
ของ Honda เอง นั่นคือ Asian Honda นะครับยุคแรกๆของ Yamaha นั้นสยาม Yamaha นะครับต่อมาก็มีมีฐานการผลิตในประเทศไทย Suzuki ก็มี เอส พี ไอ มี บ้าน Suzuki นะครับผมที่สู้รบกันอยู่นะครับยุคแรกจนถึงยุค ที่มีตั้งโรงงานนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด ที่เข้ามาตั้งโรงงานกันจริงๆจังนะครับผม ผู้นำก็ยังเป็นเรียกว่ามีแต่เครื่องยนต์บล็อกสองจังหวะนะครับของยามาฮ่ากับของซูซูกินั้นอัดกันมาตลอดนะครับเป็น เป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นคู่ชกกันนะครับเป็นมวยคู่เอกเลยครับส่วน Honda กับคาวาซากินั้นเป็นได้แค่ไม้ประดับนะครับสมัยเก่าก่อนนะขายรถก็ยัง อาศัย dealer อาศัยตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นเองครับ ไอ เค อาร์ ซอก็ยังมีไม่ไม่ได้แพร่หลายเหมือนสมัยนี้นะครับโชว์รูมแต่ละโชว์รูมก็ขายแม่งกันทุกยี่ห้อขอโทษนะครับ <laughs> พูดพูดไม่สุภาพก็คุยกันสบายๆนะครับพี่น้องก็ขายกันทุกยี่ห้อนะครับบางร้านบางนี่ยังขายกันทั้งสารพัดนอกจากขายรถเครื่องก็ยังมีรถถีบรถจักรยานนั่นแหละครับมีทีวงทีวีอะไรสมัยก่อนทีวีก็ยังเป็นขาวดำอยู่นะครับ ทีวีขาวดำแล้วก็มีวิทยุสเตอริโอทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ขายสารพัดนะครับในร้านนะเรียกว่ามีครบวงจรนะครับต้องการอะไรก็ หาซื้อได้ในร้านเดียวนั่นแหละครับผมสมัยก่อนพวกเอเย่นจริงๆเอเย่นใหญ่ๆจะอยู่ในตัวเมืองของแต่ละจังหวัดส่วนมากนะอย่างทางเหนือก็มีหลายเจ้านะครับอยู่ทางเหนือส่วน ร้านที่อยู่อำเภอรอบนอกก็จะเข้าไปรับรถจาก ร้าน ในตัวเมืองนะครับบรรทุกเรียกว่าบรรทุกกันมาแล้วครับเป็นคันยกเป็นคันมาแล้วมาตั้งแค่นั้นเองครับพี่น้อง ก็ยกกันมาตั้งมาอะไรก็ขายกันนะครับสมัยก่อนซื้อรถเองก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายนะครับเรียกว่ายกกันไปทั้งหมู่บ้านน่ะ ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับมีทั้งผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ที่น่านับหน้าถือตาเป็นที่เชื่อถือในอำเภอในอำเภอนะครับต้องไปค้ำประกันกันหมดนะครับเรียกว่าแทบจะไปทั้งหมู่บ้านแหละครับไปไปซื้อรถกันทียิ่งซื้อเงินผ่อนเนี่ยครับผมโอ้โห หนักหนาสาหัสเลยนะครับพี่น้องกว่าจะได้รถมาขี่แต่ละคันเนี่ยต้องไปค้ำประกันไป ลงลายลักษณ์อักษรนะครับผมตัวแต่ไม่มี ร้านขายก็จัด ผ่อนกันเองนะครับสิ้นเดือนก็ตามเก็บกัน <laughs> เรียกว่าถึงบ้านถึงตัวแล้วครับเพราะเพราะว่ารู้จักหมดเลยครับในตัวอำเภอในตัวท้องถิ่นนั้นๆนะครับผมไม่มีไฟนงไฟแนนซ์เหมือนสมัยนี้นะครับไม่สะดวกสบายพี่น้องมีบัตรประชาชนใบเดียวสมัยก่อนนี้ใช้อะไรไม่ได้นะครับซื้อรถซื้อลาซื้ออะไรก็ไม่ได้นะครับยุคสมัยก่อนส่วนมากซื้อของก็ มีทั้งระบบผ่อนระบบระบบเงินสดก็ได้เนาะระบบเงินผ่อนก็ ร้านจะจัดจำหน่ายกันเองนะครับผม ก็อย่างที่เรารู้กันในสังคมบ้านเราสมัยเก่าก่อนก็เรียกว่าสังคมชนบทนะครับ วิถีชีวิตก็ ช่วยเหลือกันนะครับ ขึ้นบ้านลงบ้านก็เรียกกันกินข้าวกินน้ำกินท่ากันนะครับผม สมัยเก่าก่อนรถ อย่างที่ว่ายุคแรกๆที่เข้ามาเนี่ยเป็นเป็น ของค่ายซามูไรจะเป็น Made in Japan เข้ามาทั้งหมดนะครับมายุคหลังจริงๆนี่ ก็จะเป็นหลังจากที่มีฐานการผลิตแล้วเริ่มเริ่มการสู้รบ ระหว่างค่ายก็เริ่มจะรุนแรงนะครับสื่อสมัยเก่าก่อนก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนอกจากสิ่งพิมพ์ซึ่งก็คือใบโบชัวคือใบปลิวอะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ นอกจากนอกจากนั้นก็อาศัยปาก เท่าแก่อาเฮียอาซ้อนะครับเป็นตัวให้ซื้อนะครับแล้วก็ user ที่ใช้รถก็บอกต่อๆกันมาอะไรเนี่ยครับผมสมัยเก่าก่อน ค่อนข้างจะลำบากอะครับน้ำมันก็ไม่ได้แพงนะครับตัวรถถามว่าแพงมันก็แพงตามยุคสมัยอะเนาะ นะครับ อย่าง เก้าพัน อย่างหมื่นถึงสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห เงินหมื่นนี่เรียกว่า กว่าจะได้หืดขึ้นคอนะผ่อนกัน ผ่อนผ่อนผ่อนกันยาวพี่น้องกว่าได้รถมาขี่กว่าจะได้คนไปค้ำประกันให้อีกนะครับถ้าไม่มีฐานะการเงินการ เป็นอยู่ไม่ดีจริงๆก็ค่อนข้างจะลำบากนะสมัยก่อนๆซื้ออะไรมันก็ผ่อนหมดเลยระบบเงินผ่อนนะครับผม ไม่มีไฟนงไฟแนนซ์ให้ความสะดวกสบายไม่ โชว์ลุงโชว์ลุงก็ไม่ได้สวยงามครับขายทุกยี่ห้อนะครับพี่น้องยัดกันเข้าไป ซ่อมด้วยขายอะไรด้วยขายสารพันสาระเครื่องเสียงวิทยุ จิปาถะนะครับอยู่ในร้านร้านเดียวนะครับโดยเฉพาะในร้านบ้าน ตามต่างจังหวัดบ้านนอกตัวอำเภอตัวตำบลอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างต้องมีคนค้ำประกันหมดที่หน้านับหน้าถือตาในใน ในหมู่บ้านในตัวอำเภอนะครับมาค้ำประกันให้นะครับเท่าแก่เฮียซอทั้งหลายถึงจะมีความเชื่อถือถึงจะปล่อยรถมาง่ายนะครับสิ้นเดือนก็ตามเก็บผ่อนกับร้านนี่แหละครับพี่น้อง ยุคเก่าก่อนก็มีรถรุ่นรถมากมายนะครับ รสนิยมของคนไทยนั่นคือ คือนิยมรถ รุ่นที่มีความสวยงามเพรียวลมอะไรนะครับเครื่องยนต์ต้องเป็นสองจังหวะนะครับสองจังหวะก็คือซูซูกิกับยามาฮ่าได้ลบลากันมาตลอดส่วนคาวาก็มีมั่งมีสี่จังหวะนิดหน่อยนะครับของคาวาก็เน้นสองจังหวะเหมือนกันครับส่วน Honda นั้นเรียกว่าสี่จังหวะครับเจ้าเดียวนะครับลุยสี่จังหวะอย่างเดียวหุ่นรถก็ไม่ใช่สวยงามเรียกว่าไม่ได้ขายรถตามใจตลาดอะ คือขายรถตามใจฉันตามใจผู้ผลิตมากกว่ามีอะไรก็ส่งส่งมาขายอะไรครับอย่างพวก ซี เก้าสิบห้า ซี เก้าสิบสอง ซี ดี เจ็ดสิบห้า ที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที อะไรพวกนี้ครับรถสมัยรุ่นเก่าๆของ Honda จะเป็นสี่จังหวะทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ต่างๆในสมัยเก่าก่อนก็ไม่มีไม่มียังไม่มีระบบอะไรที่พัฒนามากมายรถเป็นรถนะครับ เหล็กเป็นเหล็กนะสนิมเป็นสนิมนะ <laughs> ขึ้นสนิมกันเคลอะนะครับผมสมัยเก่าก่อนนะวัสดุก็ว่ากันตามสภาพตามยุคตามเหตุการณ์ตามแต่ละสมัยมานะพี่น้องเนาะการรบ การแข่งขันกันทางการตลาดก็ ไม่ไม่ได้สูงมากเหมือนสมัยนี้นะครับผม รถที่ขายดีคือค่ายยามาฮ่ายามาฮ่าครองครองตลาดมานานนะครับยามาฮ่าที่นำเข้ามาก็คือเป็นสยามในนามของสยามยามาฮ่าฮอนด้าที่เอเชียนฮอนด้านะครับซูซูกินั่นไทยซูซูกินะครับโดยเป็นโรงงานผลิตนะครับโรงงานผลิตก็มาตั้งทีหลังนะครับก่อนนั้นก็มีหลังจากนั้นซูซูกิก็มี เอส พี ไอ มีบ้านซูซูกินะครับซูซูกินั้นขายดีทางภาคใต้นะครับและภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่นะครับโดย ยามาฮ่านั้นขายดีทางภาคเหนือและภาคกลางและภาคอีสานแชร์กับซูซูกิส่วน Honda กับคาวาซากินั้นก็เรียกว่าเป็นไม้ประดับอะครับผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายเลยนะครับพี่น้องที่ที่คนจะซื้อไปใช้นะครับ สี่จังหวะของ Honda นั้นค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกันนะครับผมกว่าจะขายรถได้แต่ละคันเซลแมนสมัยเก่าก่อนต้องลุยฝุ่นลุยดินแดงไปนะครับ นั่งหลังช้างหลังม้าหลังขี่เกวียนไปแล้วครับไปเคาะแล้วบางดีลเลอร์บางเอเย่นก็ไปในการต้อนรับนะครับคือจะขายแต่ยามาฮ่ากับซูซูกิเท่านั้นส่วน Honda ประเภทฝากขายครับฝากโน่นฝากไว้โกดังหลังร้านนะครับ Honda ยุคเก่านั้นค่อนข้างคือคือหนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มาตลอดแล้วครับ Honda นะครับกว่าจะขายได้แต่ละคันก็หือขึ้นคอนะครับเป็นเอเชียน Honda นะครับที่ที่เข้ามาขายตอนแรกนะครับ ก็ยังไม่มีโรงงานในยุคสมัยแรกจนไม่มียุคยุคโรงงานก็ สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด ที่แต่ละค่ายก็เริ่มมีโรงงานมาแล้วก็สู้รบกันหนักทีนี้ Honda ก็ยังถือว่าตุปัดตุเป๋อยู่นะครับถึงจะมีโรงงานแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองอะไรนะครับขายได้ยังนอน ในห้อง ไอ ซี ยู หายใจพังงาบพังงาบแล้วครับ Honda ยุคสมัยเก่าก่อนเนี่ย เรียกว่าถ้าเป็น Honda มานี่ทุกคนจะส่ายหัวหมดแม้กระทั่งคนขายนะครับก็ส่ายหัวกันหมดขายได้รถแต่ละคันก็ลำบากลำบนแล้วครับผม ฉะนั้นการตลาดทั้งการยอดขายทั้งหมดจะเป็นของ Yamaha เป็นของ Suzuki นะครับผมหลังจาก การต่อสู้จริงๆก็มาหลังจากที่มาตั้งโรงงานแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมาครับสู้สู้กันก็มีแต่ค่ายญี่ปุ่นที่สู้กันหนักนะครับยุคกันนั้นรถยุโรปยังค่อนข้างจะเบาบางมากนะครับผมสมัยก่อนก็อย่างว่า สมัยเก่าก่อนยุค สงครามก็ยุคสงครามก่อนสงครามเลยจะเป็นรถยุโรปนะครับเพราะบ้านเราก็เป็นโดยทหารต่างชาติที่นำเข้ามาขี่แล้วก็ทิ้งไว้ไม่ตอนกลับบ้านไม่ได้ นำกลับก็ทิ้งไว้นะครับเลยหลังจากนั้นก็มี คนสั่งเข้ามาขายนะครับเป็นแบรนด์จากยุโรป ส่วนค่ายญี่ปุ่นเข้ามายุคจากหลังสงครามแล้วนะครับสงครามโลกนะครับญี่ปุ่นนั้นถือว่าสุดยอดนะครับประเทศชาติก็ฟื้นฟูได้เร็วนะครับรัฐบาลเองก็ส่งเสริมทางด้านอุตสาหกรรมทางอะไรพวกนี้ด้วยนะครับฉะนั้นถึงแม้ค่ายสี่ค่ายจะไม่ได้เริ่มจาก รถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์มาก็ตามทีแต่ว่าทุกวันนี้แบรนด์ของญี่ปุ่นถือว่า ขึ้นเป็นแบรนด์ชั้นนำครับผม โอเคครับผมก็คร่าวๆมาเนาะเล่ามานิดหน่อยนะครับสัพเพเหระ ตอนหน้าเราจะมาคุยกันถึง สี่ค่ายญี่ปุ่นที่สู้กันหลังจากตั้งโรงงานแล้วอะไรเงี้ยเขาเขามีแนวสู้รบกันยังไงนะครับก็จะหนักขึ้น หนักบ้างเบาบ้างนะครับบางเรื่องบางราวเอาอย่างที่ผมได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสมานะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ รุ่นเก่าๆเขาเล่าให้ฟังเลยตัวผมก็โชคดีนะผมว่าผมโชคดีผม ที่ตัวอำเภอที่ผมอยู่ต่างจังหวัดนั่นก็ได้ เพื่อนของ ผมก็เป็นลูกของเฒ่าแก่ขายรถเครื่องขายจักรยานขายวิทยุอะไรพวกนี้ครับผมก็ได้เข้าไปคลุกคลีก็ได้สัมผัสรถพวกนี้มา มาบ้างนะสมัยเก่าก่อนเนี่ยก็ได้ขี่อย่างพวกรถเก่าๆถึกๆเงี้ยก็ขี่กันสนุกสนานตามประสาวัยรุ่นสมัยเก่าก่อนนะครับโอเคครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมนะหม่อม Motorbike Solo นะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์นะใครมีอะไรที่ เรื่องราวอะไรดีๆก็ เขียนมาเล่ามาสู่กันฟังในคอมเมนต์ก็ได้นะครับจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับอีกหลายๆท่านนะครับผม มีอะไรผิดพลาดไปก็ขอประการขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมผมก็เล่าอย่างที่ผมรู้ผมเห็นผมสัมผัสมาจริงๆนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะหม่อม Motorbike Solo Thailand นะครับพี่น้องสวัสดีครับ